นะคะหมอก็ให้ยามายาแก้อักเสบยาแก้ปวดยาแก้ติดเชื้อ กินอยู่อย่างเงี้ย2 ปี2 ปี มันก็ไม่หายมันก็แค่ระงับการปวดได้ชั่วคราวหลังจากนั้นมันก็เป็นอีกหลังจากนั้นมันก็เป็นอีกเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปไหนกินอะไรต้องพกยาไว้ตลอดวันหนึ่งกินยา ไม่กินก็ไม่ได้เขาบอกว่าไม่กินก็ไม่ได้เพราะมันปวด มันปวดตลอด ตลอด จะบอกว่าตลอดดิฉันก็จำไม่ได้ว่าตลอดเวลาไหมแต่เขาบอกว่าเขาต้องกินยาทุกวันภายในระยะ2 ปีนี่เขาบอกพี่คิดดูสิแล้วตับไตไส้พุงหนูมันจะเป็นยังไงหนูกินแต่ยาอย่างเงี้ยกินยาแก้อักเสบแบบชนิดรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะแก้ปวดแก้อักเสบชนิดรุนแรงอะไรเงี้ย มันไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆความปวดนะคะมันไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ากินผักอะไรก็กลัวติดเชื้อก็ต้องกินยา เวลาไปกินอาหารที่ไหนเนี่ยก็ต้องดูต้องระวังอะไรเงี้ยค่ะเหมือนมันเป็นโรคแบบ โรคกลัวไปหมดเลยในการกินเขาบอกพวกปลาร้าพวกกะปินี่กินไม่ได้เลยพวกของหมักของดองอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เนาะปลาร้ากะปิเป็นของดองอะไรเงี้ย กินไม่ได้เลย จนวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนศาสนามาเป็นของเรา เขาคงมีความเชื่อบางอย่างเนาะคิดว่า เปลี่ยนให้เป็นศาสนาเราแล้วมีวันหนึ่ง เนี่ย เขาให้แฟนเขาเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์แล้วเขาไปซื้อ สังฆทานนะคะจะไปถวายทางสังฆทานเขาบอกว่า ช่วงที่แฟนเขาขับไปเนี่ยยังไม่ถึงวัดเลย เพราะว่าแต่ที่เขาตั้งใจว่าจะถวายสังฆทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรไอ้ที่ทำให้ปวดเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าภาพที่แล้วมันก็จะมีภาพเด้งขึ้นมาปุ๊บ ก็คือภาพที่เขาตอนถอดเบ็ดออกจากเหงือกปลานะคะ เขาก็เลย อ๋อเข้าใจแล้วที่ฉันเป็นที่ฉันหาคำตอบอยู่เนี่ย ที่ฉันเป็นมาเนี่ยในระยะเวลาเนี่ย2 ปีเนี่ยฉันหาคำตอบอยู่เนี่ย ฉันเป็นเพราะไอ้นี่เองเพราะว่ากรรมจากการนี่เองจากการ ถอดเบ็ดออกจากเหงือกปลานี่เองก็คือ เขาคิดว่ามันเป็นเหมือนเข็มอะค่ะที่แทงอะค่ะแทงจากเหงือกเขาขึ้นขมับเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันเจ็บปวดเหมือนเข็มเขาเห็นภาพนั้นและเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอะส่งภาพมาให้ดูว่านี่ไงมึงทำกับกูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตลกนะคะแต่คือแบบ คือเล่าแล้วแบบเหมือนเราเห็นภาพด้วยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเจ้ากรรมนายเวร ก็ทำให้เห็นด้วยความที่น้องเขาตั้งใจจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาเห็นภาพแล้วเขาก็เข้าใจ เหมือนแบบคนแบบเหมือนหาคำตอบมานานแล้วเราได้คำตอบเราก็จะ นี่ไงนี่ไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะน้องเขาบอกว่า ยังไม่ถึงวัดเลยเห็นภาพนั้นก็เลยเข้าใจไอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นมาก็เลยเข้าใจก็เลยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเขาบอกงี้นะคะ เขาก็เลยรับหลังจากวันนั้นมาก็เลยเชื่อมากขึ้นมากขึ้นแล้วทีเนี้ย น้องคนนี้เพิ่งมาสวดคาถาจักรพรรดิได้6 เดือนค่ะเขาสวดก่อนที่จะเห็นดิฉันเห็นคลิปดิฉันนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังกับในชีวิตเขาแล้วเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเริ่มมาอยู่ทางเรา อภัยค่ะ อยู่ทางเราแล้วก็เริ่มสวดมนต์สวดมนต์มากขึ้น สวดมนต์มากขึ้น น้องบอกว่าชีวิตมันรู้สึกว่ามันสงบมันมีความสุข มันเบามัน เขาบอกว่ามันอธิบายไม่ได้ดิฉันก็อาจจะไม่เข้าใจเขามากเนาะ แต่นี่คือสิ่งที่เขาเล่ามา เขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ความสงบสุขที่หามานานที่ตอนที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็เล่ามานะคะดิฉันก็เล่าตาม เขาบอกว่าเขาหาไม่ได้จากตรงนั้นเขามาอยู่ที่นี่แล้วเขารู้สึกอ๋อนี่ไงสิ่งที่ฉันความสุขที่ฉันต้องการเขาพูดอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะถือพุทธเนี่ยเขามาถือแขกด้วยแต่ก็แล้วคือแขกก็คือ พระแม่อุมาพระแม่กาลีอะไรเงี้ยค่ะ อะไรนะคะที่ท่านเป็นช้างน่ะ แล้วก็ เขาถือแล้วเขาบอกว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยต้องยกให้ฝั่งนี้ท่าน ก็คือขออะไรก็ได้ขออะไรก็ได้เขาอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับท่านมั้งคะ ขออะไรก็ได้แต่เขาบอกว่า แต่ถ้าเรื่องบุญกุศลเรื่องจิตใจสงบนิ่งมีความสุขต้องเป็นสวดมนต์สวดมนต์สวด มนต์ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งคาถาจักรพรรดิเราเขาก็เลยบอกว่าเหมือนดิฉันฟังน้องแล้วก็ได้ความคิดนะคะเหมือนเขาสอนดิฉันไปในตัวเขาบอกว่าเขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยอยากทำสองอย่างให้ balance กันไม่ใช่บูชาฝั่งนั้นฝั่งเดียวเขาก็เลยอยากให้สวดมนต์มีแผ่เมตตาภาวนาไปให้ฝั่งนั้นด้วยแล้วก็ฝั่งนั้นก็ให้โชคลาภมาก็คือให้มัน balance กันใช่ไหมคะให้มันแบบเดินไปด้วยกันด้วยดีอย่างมีความสุขในชีวิตของเขานะคะหมายถึงว่าทำมาค้าขายก็ดีสวดมนต์ก็ดีทำบุญกุศลให้เขาด้วยตัวเองก็ขอพรจากเขาด้วยแล้วก็ได้ส่งบุญกุศลให้เขาทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ ดิฉันว่าน้องก็คิดดีแฮะดิฉันก็ อนุโมทนาสาธุกับเขา เนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่แบบน้องเขาอยากมาเล่าให้ฟังเนาะดิฉันก็เชื่อนะคะเรื่องบาปบุญพวกเนี้ย <laughs> ดิฉันมีเรื่องจะเล่าด้วย ก็คือถ้าไม่เกริ่นเรื่องน้องคนนี้คนมาขึ้นมาก็คงจะไม่อยากเล่าเท่าไหร่ ตอนเด็กๆนะคะด้วยความเป็นเด็กบ้านนอกพี่ชายเนี่ยจะไปใส่เบ็ดกบอะค่ะใส่เบ็ดกบเบ็ดเขียดอะไรอย่างเงี้ย และดิฉันน่ะเขาเอามาบ้านดิฉันเป็นน้องเขาเราด้วยความเป็นคนที่นั่นจะบอกว่าต้องหักขามันใช่ไหมคะหักขามันจะได้ไม่เต้นกระโดดออกจาก ถังออกจากไหหรืออะไรอย่างเงี้ยจากหม้อที่เราขังมันไว้ดิฉันนี่ชอบหักขามันมากเลยแล้วเป็นโรคอะไรไม่รู้เด็กอะค่ะเด็กตอนนั้นยังอยู่ประถมเลย ประถมอยู่แล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นดิฉันก็ด้วยความที่เป็นเด็กบ้านนอกก็พากันเต้นกระโดดยางกับเพื่อนนะคะแล้วทีเนี้ยเข่าดิฉันนะคะ มันหลุดออก เขาเรียกว่าอะไรก็บอกไม่ถูกเหมือนกันมันหลุดมันเข่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วมันคงไม่เข้าร่องมันนะคะเรากระโดดยางอะไรเดี๋ยวมันก็ ไม่อยู่ในร่องมัน ตอนเด็กๆมันไม่ปวดนะคะตอนเด็กๆมันไม่ปวด หลังจากอายุเรียนจบมหาลัย20กว่าๆมันจะเริ่มปวดเวลาเราเดินนะคะมันจะ สีกันแบบเนี้ยเหมือนกระดูก เหมือน มันไม่มีเหมือนคนแก่น่ะมันไม่มี น้ำหล่อลื่นข้อกระดูกใช่ไหมคะมันก็จะปวด มันก็ปวดตั้งแต่20กว่าๆจนอายุจนมาเมืองนอกครั้งแรกที่มาแต่งงานนั่งเครื่องบินหลายชั่วโมง ตอนเราลุกขึ้นจากเครื่องบินนะคะตอนเราลุกจากที่นั่งเราจะเดินออกเนี่ยดิฉันแทบเดินไม่ได้เลยคือขามันแข็งไปหมดแล้วเลยแล้วก็เหมือนกระดูกอ่ะ มันปวดมากตรงข้อกระดูกขาเรานะคะ แล้วทีเนี้ย มาถึงแล้วดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะบอกแอร์จะบอกพนักงานบนเครื่องว่าขอที่เข็นนั่งได้ไหมคะดิฉันก็บอกอุ๊ยอายจังเลยอายุเพิ่งจะ30กว่าๆเองแล้วทีเนี้ยเดินไม่ได้เหมือนคนแก่เขาจะต้องบอกว่าเขาต้องคิดว่าดิฉันนะแบบ มึงบ้าหรือเปล่านี่มึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสตอหรือเปล่าอะไรอยากให้คนอื่นมาเข็นอะไรเงี้ยจริงๆแบบ จนต้องยืนอยู่สักพักในเครื่องนะจนเขาเดินออกจนแบบออกเยอะและจนรู้สึกว่ามันดีขึ้นก็เลยพยายามจะเดินค่อยๆเดินออกมาเดินออกมาก็ยังกระเพกกระเพกอยู่ หลังจากนั้นมาดิฉันก็ เนี่ยแหละค่ะหลังจากที่สวดมนต์มาแล้วก็ไปแช่น้ำแร่ด้วยมันก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่มันยังปวดอยู่นี่แหละค่ะที่ดิฉันอยากจะเล่าให้ฟังว่า กรรมน่ะเราได้กระทำไปแล้วจากหนักมันถ้าเราเริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาทุกวันทุกวันทุกวันจากหนักมันก็จะเป็นเบาแต่ก่อนที่ทำงานเมืองไทยนะคะเดินเนี่ยเดินปกติเนี่ยปวดทุกวันปวดตลอดเวลา แต่ตอนนี้มันก็จะมีปวดบ้างหายบ้างปวดบ้างหายบ้าง พวกเนี้ยเวลา ของดิฉันเนี่ยเหมือน มันเป็นอยู่ข้างเดียวมันไม่ได้เป็นสองข้างค่ะมันเป็นอยู่ข้างเดียวเหมือน มันแล้วก็เป็นเฉพาะตรงข้อด้วยตรงข้อที่เราเดินด้วย แล้วก็ถามว่าอยากไปหาหมอไหม เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนมันปิดเราไว้ค่ะก็ไม่ได้สนใจก็คืออยู่ในชีวิตปกติอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้สนใจจะต้องไปหาหมอไปอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าไม่เป็นไรก็คงจะหายสักวันอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากที่ทั้งหมดทั้งมวลมาจนถึงเริ่มสวดคาถาจักรพรรดิมันก็ดีขึ้นมันก็หายเบาลงเบาลงค่ะไม่ได้ปวดตลอดเวลาที่เดิน เหมือนอยู่เมืองไทยเมืองไทยนี่ตอนนั้นยังเด็กๆมากๆก็ยังปวดแบบไปทำงานก็ปวดตลอดเวลาเดินไปไหนมาไหนก็ปวดจนดิฉันจะต้องซื้อไม่รู้ดิฉันคิดนะคะดิฉันซื้อวิตามินซีกินทุกเดือนเลยดิฉันรู้สึกว่ากินแล้วมันหายปวดเพราะว่าตอนนั้นปวดมากปวดแบบเดินแล้วก็เสียดสีกันตรงข้อมันนะคะมันก็ปวดตรงขาพับเนาะปวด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 อะไรเงี้ย นี่แหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือกรรมที่เราทำไปแล้วเราไม่สามารถ วิ่งหนีมันได้เรา จะรับมันมากน้อยแค่ไหนถ้าเราแผ่เมตตาให้เขาตลอดตลอดตลอดมันก็จะเบาลงเบาลงเบาลง แต่ว่าเราก็ยังรับอยู่เหมือนดิฉันก็ยังเป็นอยู่ ก็ยังปวดหัวยังปวดเข่ายังเป็นอยู่เป็นระยะระยะอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะวันนี้คุยเรื่องกรรมเนาะเดี๋ยว คราวหน้าก็จะมาคุยเรื่อง ไปเรื่องหาวแล้วก็สัมภาษณ์ผีเนาะ เดี๋ยวจะพยายามทยอยเดี๋ยว ต่อไปจะลงคลิปพวกทะเลอะไรด้วยนะคะที่ว่าทะเลดำที่ว่าเป็นโลกของอีกโลกหนึ่งของพวกผีที่อยู่ทะเลอะไรเงี้ยที่ตายในทะเลเนาะอะไรเงี้ย ก็ สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนากันนะคะทุกท่านลูกหลานหลวงปู่ดูก็ ใครที่เข้ามาดูก็ขอให้ เริ่มปฏิบัติกันนะคะอย่าทิ้งการปฏิบัติไปนะคะ โอเคค่ะขอให้ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านจงประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตั้งหวังนะคะดิฉันก็คาดหวังเนาะ โอเควันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ